สวัสดีครับโค้ชหมูนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการตัด background จากรูปภาพนะครับ เวลาเราเอา background ออกเพื่อจะเอารูปของตัวเราเนี่ยไปใช้ในรูปภาพอื่น อาจจะเป็นแอปแต่งภาพอะไรแบบนี้นะครับ ให้เข้ามาที่นี่เลยครับ remove.bg นะครับเดี๋ยวผม ตัวนี้นะครับ remove.bg upload หรือ remove.bg เฉยๆก็ได้นะครับ พิมพ์ตามนี้เลย เสร็จปุ๊บ เข้ามามันจะเป็นหน้านี้ครับ ให้เราเลือก Upload Image นะครับ ตัวนี้ให้เราเลือก Upload Image ตัวนี้นะครับ พอเรา Upload Image เข้าไปแล้ว ก่อนที่เนี่ยครับ Upload Image เข้าไปเนี่ย มันจะให้เราเลือกจากรูปที่เรามีครับ แต่ว่าถ้าเราจะเลือกรูปที่มันอยู่ตามอัลบั้มเราเพราะแบบนี้มันดูยากใช่ไหมครับ เราก็มากดเปิดดูตรงนี้ครับ คำว่าเปิดดูตรงนี้ครับ พอเรากดเปิดดู นี่นะครับ ให้มากดซ้ายบนตรงนี้ครับ ซ้ายบนตรงนี้นะครับ นี่ซ้ายบนพอเรากดซ้ายบนเนี่ยเขาจะให้เลือกว่าเราจะเอาภาพมาจากที่ไหน ให้เราเลื่อนลงไปครับ จนมาเจออัลบั้มก็คือเป็นคลังรูปภาพของเราในเครื่องเราอะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ เราก็กดเข้าไปได้เลย กดอัลบั้ม สมมติว่าผมจะเอาภาพตัวผมนะครับ ผมก็แค่กดรูปภาพตรงนี้ มันจะทำให้อัตโนมัติเลยครับ เนี่ยเห็นไหมครับว่าเขาลบ background ออกให้เรียบร้อยแล้ว แต่เราสามารถมาปรับแต่งได้นะครับ เราอาจจะใส่ background เพิ่มโดยการ กดคำว่า edit ตรงนี้นะครับ edit ตรงนี้ เรากดเข้ามาตรง edit ปุ๊บ เขาจะให้เลือก background ครับ เราสามารถเลือก background มาใส่ได้เลย หรือจะเอา background จากเครื่องเราก็ได้นะครับ ก็กด select photo ตรงนี้ select photo ตรงนี้นะครับ ก็สามารถเลือก background จากเครื่องเราได้เหมือนกัน พอกดเข้าไปแล้วเนี่ย เห็นไหมครับ สมมติว่าผมจะเอารูปนี้เป็น background นะ เนี่ยเห็นไหมครับ ผมเอาใส่ background แบบนี้ได้เลย แต่ถ้าเกิดเราไม่เอา เราก็กดกากบาททิ้งไปครับ กากบาทมุมซ้ายบนตรงนั้น มันจะกลับมาแค่นี้ ถ้าเราโอเคกับอันนี้อยู่แล้ว เรากดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยครับ มันก็จะเก็บไว้ตรงเครื่องเลย เนี่ยครับ ดาวน์โหลดตรงนี้ แต่ว่าถ้าเกิดบางทีมันลบไม่เรียบร้อยอะครับ เพราะว่าบางรูปอาจจะลบไม่เรียบร้อยเนาะ เราก็สามารถมาลบเองได้นะครับ โดยการเลือกฟังก์ชันตรงนี้นะครับ เรามาลบเองได้ แล้วเราก็เลือกเนี่ยขนาดหัวแปรงนะครับ ขนาดหัวแปรง ขนาดหัวแปรงตรงเนี้ยเราก็มาลบ background ออกได้เพราะบางทีมันลบขอบลบอะไรแบบนี้ไม่เรียบร้อยก็เราก็มาทำเองได้ ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็กดตรงนี้ได้เลยปุ่ม save นะครับ ปุ่ม save ที่ผมชี้ไว้ พอถ้าเรากดปุ่ม save เนี่ยเขาจะกดให้เราดาวน์โหลด Image ก็คือตรงนี้ครับก็คือใช้ได้แล้ว เอาไปใช้ได้เลย ครับผม